สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมพีเช่นเคยครับ และคลิปนี้ครับเป็นการรีวิวเดวิดเบ็คแฮมปี ICON +5 ครับผม ก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเดวิดเบ็คแฮมเนี่ยเป็นนักเตะที่ยอดวิวเยอะที่สุดแล้วในช่องของผมนะ และเดวิดเบ็คแฮมปี ICON +5 เนี่ยก็เป็นปีรอง top นะ แน่นอนว่าก็ต้องมีการคาดหวังอยู่แล้วล่ะนะสำหรับเดวิดเบ็คแฮมอ่ะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่หน้าตาแล้วก็รูปร่างของเดวิดเบ็คแฮมกันครับ ในปีนี้เนี่ยก็มาในทรงผม skinhead นะครับ หน้าตาเนี่ยก็ทำเหมือนแล้วก็หล่อเช่นเคยครับ แต่ก็มีแอบน่าเสียดายนะ เพราะว่าทรงผมในการ์ดเนี่ยเป็นผมยาวแต่ว่าในเกมกลับเป็นทรง skinhead ก็น่าเสียดายตรงนี้แหละนิดนึง แล้วก็มีรอยสักสุดเท่นะครับ โอ้โห มาทั้งแขนเลยเชียร์ก็ค่อนข้างจะดูดีเลยทีเดียวนะ ก็ประมาณนี้สำหรับรูปร่างหน้าตาของเดวิดเบ็คแฮม ต่อมาก็มาดูข้อมูลของแบ็คแฮมกันครับ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆครับ เพราะว่าคลิปที่ผมอัดไว้เนี่ยมันเสียครับ ไฟล์มันเป็นจอเขียวก็เลยโหเสียดายมาก เดี๋ยวยังพอจะจำได้บ้างว่า team color ที่ใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะ ก็ขอเข้ามาในหน้าตลาดละกันนะ team color ที่ใช้เนี่ยก็จะมี Full Man U ครับ แล้วก็ Full บวก 5 แล้วก็จะมี Future อีกสักอย่างหนึ่งอะผมจำไม่ได้ว่าคืออะไร แต่ที่แน่ๆเนี่ยพอ Full Man U เนี่ยมันจะมีเรื่องของการ Full Speed ต้นอะไรเงี้ย ก็จะเป็นที่บวกขึ้นมาเยอะเป็นพิเศษนะ ในส่วนของ FP ของ Beckham ปี ICON เนี่ยอยู่ที่ 26 ครับ ส่วนสูง 182 เซนติเมตร น้ำหนัก 74 กิโลกรัม รูปร่างปกติ แล้วก็ถนัดขวา 5 ซ้าย 4 นะ และแน่นอนครับ พอบวก 5 เนี่ย ทักษะเอาไปเลย 5 ดาว พลังแฝงเนี่ยก็ให้มาแจ่มๆ แล้วก็ดีๆ ทั้งนั้นเลย เริ่มกันด้วย Early Crosser นะครับ หรือว่าโยนบอลจากด้านข้างได้ดี แล้วก็แน่นอนครับ Finish Shot Long Passer Long Shot Taker Playmaker Swerve แล้วก็ Technical Dribbler ต่อไปเรามาดูเรื่องของตัวเลขกันบ้างดีกว่า ค่าพลังที่เยอะที่สุดเนี่ยมีอยู่ 3 ค่าพลังครับ ได้แก่เปิดบอล ฟรีคิก แล้วก็ยิงโค้งครับ มีค่าพลังอยู่ที่ 136 เลยทีเดียว ถ้าจำไม่ผิดไอ้คลิปที่หายไปเนี่ยจะมีค่าพลังหนึ่งที่เป็นสีทองครับ แต่ต้องขออภัยจริงๆว่าผมจำไม่ได้ว่าค่าพลังไหนนะ แล้วก็ค่าพลังที่สำคัญสำคัญเนี่ยอย่างความเร็วก็ให้มาที่ 123 24 และเรื่องของการยิงการจบสกอร์เนี่ยก็ให้มาเยอะมากๆครับ จบสกอร์เนี่ย 122 แล้วก็พวกยิงไกลพลังการยิง ยิงโค้งเนี่ย 130 up กันหมดเลย ก็ต้องบอกว่าเกิดการคาดหวังแน่นอนว่าแบ็คแฮมเนี่ยจะต้องยิงไกลโหดแน่นอนตาม character ของแบ็คแฮมที่เราเคยรีวิวกันในคลิปก่อนๆ ค่าพลังโดยรวมทั้งหมดของแบ็คแฮมเนี่ยไม่มีค่าพลังไหนที่น่ากังวลเลยครับ เพราะว่าค่าพลังที่น้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของการประกบตัวครับอยู่ที่ 112 ดังนั้นค่าพลังที่คิดว่าจะเป็นปัญหาเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของเกมรับนะ แต่จากที่เคยเล่นแบ็คแฮมมาหลายๆ ปีเนี่ยเรื่องเกมรับแบ็คแฮมมันไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วครับ แต่ก็ต้องไปดูกันในเกมครับว่ามันจะเป็นแบบที่เราคิดหรือเปล่า งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ และแน่นอนครับเรื่องแรกที่เราจะมารีวิวกัน นั่นก็คือเรื่องของความเร็วแล้วก็การหาช่องการหาตำแหน่งต่างๆของแบ็คแฮมปีนี้ในเรื่องของความเร็วเนี่ยต้องบอกว่าแบ็คแฮมปี ICON เนี่ยทำออกมาได้ดีขึ้นจากปีก่อนๆนะ การวิ่งแบบปกติเนี่ยแบ็คแฮมสามารถเป็นนักเตะที่พาบอลขึ้นมาด้วยตัวเองได้ ในไฮไลท์เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยเอาแบ็คแฮมวิ่งลากหนีแบ็คฝั่งตรงข้ามมาอยู่หลายๆไฮไลท์เลย และในเรื่องของ speed ต้นก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ดีเวอร์ขนาดนั้น มีจังหวะที่แตะบอลหนีฝั่งตรงข้ามได้ แต่ว่าก็ไม่ได้แตะจนหายไปอะไรขนาดนั้น ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเขาดักทัน หรือว่าเป็นแบ็คที่มีจุดเด่นในเรื่องของความเร็วเนี่ย บางทีอาจจะเสียบอลได้ง่าย ๆเลยครับ แล้วก็ในเรื่องของความเร็วปลายเนี่ยจะเห็นได้ว่าแบ็คแฮมมักจะโดนวิ่งตามมาทันในจังหวะสุดท้ายเอาอย่างที่บอกไปว่าตอนที่เล่นเนี่ยผมมักจะเอาแบ็คแฮมเนี่ยลากบอลขึ้นมา และในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยพอในจังหวะสุดท้ายที่จะเปิดบอลหรือว่าจะทำอะไรสักอย่างแบ็คฝั่งตรงข้ามเนี่ยมักจะวิ่งมาบล็อกในจังหวะสุดท้ายได้ทัน แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่ขนาดนั้น เพราะว่าในเรื่องอื่น ๆ เนี่ยแบ็คแฮมก็ทำได้ดีเช่นกัน แต่ก็ต้องบอกเลยครับว่ามันไม่ได้เป็นจุดที่ทำให้แบ็คแฮมน่าเล่นน้อยลงเลยนะ และในส่วนของการหาช่องการหาตำแหน่งเนี่ย AI ของแบ็คแฮมเนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาดเลย เพราะส่วนใหญ่แล้วเราก็จับแบ็คแฮมไปเล่นฝั่งขวานะ ไม่ว่าจะเป็น RAM LM หรือว่า RW แบ็คแฮมเนี่ยมักจะเป็นนักเตะที่หาตำแหน่งพื้นที่ว่างได้ดีครับ ถ้าเกิดเราเน้นไปทางเกมรุกเนี่ยแบ็คแฮมก็จะคอยหาตำแหน่งพื้นที่ว่างเพื่อที่จะเล่นบอล จะไม่ใช่เป็นสไตล์ที่ว่าวิ่งมาเอาบอลสักเท่าไหร่ครับ ก็เหมาะกับการเล่นแบบว่าสวิตช์จากซ้ายไปขวา หรือว่าเป็นจังหวะที่เราต่อบอลอยู่ฝั่งซ้ายอย่างเงี้ย และบางทีเนี่ยแบ็คฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะบีบเข้ามาเล่นเป็นโซนใช่ไหมทำให้แบ็คแฮมเนี่ยมักจะอยู่พื้นที่ว่างฝั่งขวาแบบโล่งๆคนเดียวเลยทำให้สามารถเปลี่ยนแกนแล้วก็เปลี่ยนจากการโดน pressing เนี่ยเป็นเกมสวนกลับได้เลยครับ แล้วก็อีกข้อสังเกตหนึ่งครับว่า AI ของ Beckham เนี่ยจะเป็น AI ที่มักจะคอยอยู่แนว รับมากกว่า ไม่ค่อยที่จะเติมเข้ากรอบเขตโทษสักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดอยากให้แบ็คแฮมแบบเติมเข้าเขตโทษอะไรเงี้ย เราจะต้องไปปรับในแท็กติกนักเตะนะว่าให้แบ็คแฮมเนี่ยวิ่งเข้ากรอบเขตโทษหรือว่าคอยเติมเกมรุกอยู่เสมอ เพราะในทุกๆคลิปเนี่ยผมจะไม่ได้ตั้งแท็กติกนักเตะอะไรเลยครับ จะปล่อยให้มันเป็นอิสระตามธรรมชาติ AI ที่ตั้งมาเลย งั้นผมก็ขอให้คะแนนเรื่องนี้อยู่ที่ 8 เต็ม 10 ครับ และต่อไปครับคือ signature ของเดวิดเบ็คแฮมเลย นั่นก็คือเรื่องของการยิงนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าโกงมากๆ เพราะว่าแบ็คแฮมไอคอนเนี่ยยิงได้เกือบทุกรูปแบบเลยครับ มาเริ่มกันที่ในกรอบกันก่อนเลย ในการยิงแบบเต็มข้อเนี่ยก็ยิงได้ดีแล้วก็เข้ามุมแถมแรงอีกต่างหาก คือเข้าไปไม่ต้องคิดเลยเลยครับ กดยิงก็มีโอกาสเข้าแล้ว หรือจะเป็นการปั่นในกรอบบอลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนีผู้รักษาประตู แล้วการยิง low diving shot ก็ไม่ต้องสืบครับว่าคมแรงแล้วก็เข้ามุมเช่นกัน แล้วทีเด็ดของแบ็คแฮมครับ นั่นก็คือเรื่องของการยิงไกลนั่นเอง การยิงไกลแบบเต็มข้อเนี่ยโอ้โห บอกเลยว่ายิงจากตรงไหนก็มีลุ้นทั้งนั้นครับ ไม่ว่าจะเป็นกรอบเขตโทษ หรือว่าจะเป็นหัวกะโหลกเนี่ยก็ซัดได้ทุกที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายเท้าขวา มีโอกาสเข้าหมดเลย บอลค่อนข้างพุ่งแล้วก็เสียบมุม คืออาจจะบอกได้ว่าแบบโกงเลยอะไม่รู้ว่าAI มันแบบว่าเวลากดยิงแล้วโกมันจะแบบช้าลงหนึ่งจังหวะหรือเปล่า <laughs> อะไรเงี้ยเพราะแบ็คแฮมเนี่ยเป็นตัวที่ยิงไกลแบบเข้าบ่อยมาก รวมไปถึงการปั่นนอกกรอบก็เช่นกันครับ แบบโอ้โหบอลอย่างโค้งอะ คือยิงได้ทุกมุมเลยครับในนอกกรอบอะไม่ว่าจะเป็นแบบอยู่ฝั่งซ้ายแบบขอบสุดๆเลย ก็มีโอกาสปั่นโค้งอ้อมผู้รักษาประตูเข้าสามเหลี่ยมไกลได้เลย ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าไอ้เรื่องความเร็วปลาย drop อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสืบครับไอ้เรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทดแทนเรื่องนั้นได้แล้วครับอวยกันมาขนาดนี้ แต่ก็จะมีเรื่องหนึ่งละกันที่เบ็คแฮมอาจจะทำได้ไม่ค่อยดี นั่นก็คือเรื่องของการยิงวอลเล่ครับหนึ่งเลยคือเบ็คแฮมจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงวอลเล่สักเท่าไหร่ครับคือการยิงวอลเล่ของแบ็คแฮมเนี่ยบอลมันไม่ได้พุ่งขนาดนั้นครับบอลมันจะเหินๆนิ่งๆ ไม่ได้มีความอันตรายเหมือนกับการยิงในกรอบกับการยิงไกลนะแล้วต่อไปก็คือเรื่องของการหม่งครับ โดยปกติแล้วแบ็คแฮมก็ไม่ได้มีจังหวะที่จะได้หม่งอยู่แล้วนะ แต่ก็จับแบ็คแฮมไปเล่นเซนเตอร์เพื่อจะดูการหม่งของแบ็คแฮม จากที่เล่นเนี่ยแบ็คแฮมก็หม่งได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับ บอลเนี่ยหม่งแรงครับ บอลมีน้ำหนักแล้วก็เข้ามุม แบบว่าสามารถใช้งานได้จริงเลย ถ้าเกิดมีโอกาสได้หม่ง ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าหม่งดีกว่าปีเตอร์เคาอีกครับ เพราะว่าในคลิปที่แล้วเรารีวิวอลอนโซไปแล้วผมก็ซื้อปีเตอร์เคามาเล่นด้วย บอกเลยว่าแบ็คแฮมเนี่ยหม่งดีกว่าครับ แล้วก็อีกจุดเด่นเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของการยิงฟรีคิก โอ้โห บอกเลยว่าถ้าได้ฟรีคิกเนี่ยแทบจะการันตีเป็นประตูได้เลยครับ ไม่ว่าจะยิงแบบรุนแรงหรือว่าจะยิงแบบย้อยๆ กดทิศทางเนี่ยก็สามารถลุ้นประตูได้ทุกรูปแบบเลยครับ งั้นผมก็ขอให้คะแนนเรื่องของการยิงอยู่ที่ 11 เต็ม 10 ไปเลยครับ โกงมากๆครับ ต่อไปครับ อีกจุดเด่นหนึ่งอีกแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องของการส่งบอลการเปิดบอลครับ นี่ก็คือตัวท็อปของ FC ออนไลน์เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งสั้น การแทง killer pass การตักบอล การสวิตช์ฝั่งซ้ายไปฝั่งขวา หรือจะเป็นการเปิดบอลโหทำได้อย่าง perfect ไม่มีที่ติเลยครับ การ killer pass เนี่ยก็น้ำหนักดีครับ เวลาตักบอลเนี่ยก็ไม่ค่อยตักติดกองหลังฝั่งตรงข้ามสักเท่าไหร่ ส่วนการเปิดบอลเนี่ยก็โอ้โห ติด GPS เลยครับ บอลเนี่ยพุ่งเข้าหาเพื่อนอย่างเดียวเลย ไม่ค่อยมีจังหวะที่เปิดล้นเปิดเกินเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดแบบแรง เปิดแบบหยอด หรือว่าเปิดเลียดเนี่ย ก็คือถึงเพื่อนแน่นอนครับ บางทีแบบเพื่อนไม่ได้อยู่ในกรอบเขตโทษ แล้วเราใช้แบ็คแฮมเปิดบอลเนี่ย บางทีมันก็เปิดโค้งไปหาเพื่อนที่อยู่ตรงหัวกะโหลกก็มีครับ บอกเลยว่าเกินเรื่องนี้เกินไปสำหรับแบ็คแฮมอะนะ งั้นก็ต้องให้คะแนนไปเลยครับ 11 เต็ม 10 เช่นกัน ก็ถือว่าโกงเหมือนกับการยิงเลย ต่อไปเรื่องของความคล่องตัวการเลี้ยงบอลการไปกับบอลก็ถือว่าเป็นปีที่มีความคล่องตัวสูงขึ้นนะจังหวะหนักตัวเนี่ยมีบ้างครับแต่น้อยมากๆ ระยะการสัมผัสบอลเนี่ยอาจจะไม่ได้ถี่ครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยก็มีจังหวะที่แอบจับบอลยาวอยู่บ้างครับเวลากดวิ่งไปแล้วเปลี่ยนทิศทางเนี่ยอาจจะทำได้ช้าแล้วก็มีอาการเสียจังหวะอยู่ครับแล้วก็ในส่วนของการเล่น skill เนี่ย action จะไม่ได้เร็วครับอาจจะมีติดช้าอยู่ในระดับกลางๆแล้วก็บอลเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างตัวทำให้บางครั้งเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะดักบอลได้ง่ายครับโดยเฉพาะจังหวะที่เล่น fake shot เนี่ยบอลค่อนข้างที่จะห่างตัวทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะแย่งบอลได้ง่ายกว่าปกติแล้วก็การออก action เนี่ยก็ไม่ได้เร็วเช่นกันครับงั้นก็ขอให้คะแนนเรื่องของความคล่องตัวของแบ็คแฮมอยู่ที่ 5 เต็ม 10 ครับผมต่อไปครับคือเรื่องของการป้องกันอย่างที่บอกไปครับว่าค่าพลังที่น้อยที่สุดเนี่ยจะเป็นเรื่องของเกมรับนะแต่ในเกมเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้เป็นปัญหาของแบ็คแฮมอย่างที่ผมเกริ่นไว้เช่นกันครับแบ็คแฮมเนี่ยเป็นตัวที่สามารถเล่นเกมรับได้อยู่ในระดับที่ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยาในการดักบอลการเข้าสกัดการยื่นขาค่อนข้างเร็วเลยครับการยืนตำแหน่ง AI ของแบ็คแฮมเนี่ยที่ไม่ได้เติมเกมรุกจ๋าเนี่ยทำให้มีจังหวะในการเล่นเกมรับที่บ่อยซึ่งแบ็คแฮมก็ทำจุดเนี้ยได้ดีเลยครับเบียดค่อนข้างดีเข้าบอลค่อนข้างขาดบางทีก็แอบสงสัยครับว่าจริงๆอ่ะแบ็คแฮมก็สามารถเล่น CDM ได้นะอาจจะเหมาะด้วยซ้ำก็คือโดยรวมแล้วแบ็คแฮมเนี่ยก็สามารถเล่นตำแหน่งกองกลางได้ทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้นะอ่ะงั้นก็ต้องขอให้คะแนนการป้องกันอยู่ที่ 9 เต็ม 10 ครับผม ต่อไปครับในเรื่องของความแข็งแกร่ง อันนี้แบ็คแฮมก็ยังทำได้ดีกว่าปีก่อนๆเช่นกันครับแบ็คแฮมเนี่ยเป็นตัวที่เสียบอลยากมากๆครับแล้วก็ ถ้าเกิดเราครองบอลอยู่แล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยวิ่งมาเบียดหรือว่าวิ่งไล่จากกระแทกจากข้างหลังเนี่ยแบ็คแฮมจะไม่ค่อยล้มครับก็อาจจะมีเรื่องของสมดุลเนี่ยเข้ามาช่วยทำให้แบ็คแฮมเนี่ยสามารถเล่นบอลต่อไปได้ครับโดยที่ไม่เสียบอลแต่ก็ไม่ได้ถือว่าแข็งแกร่งขนาดชื่อว่าชนได้กับทุกตัวนะครับก็มีจังหวะที่ชนปลิวบ้างหรือว่าเวลาแย่งมงเนี่ยก็ไม่ได้ชนะขาดตลอดงั้นผมก็ต้องขอให้คะแนนเรื่องความแข็งแกร่งเนี่ยอยู่ที่7เต็ม10ครับผมงั้นเราก็มาสรุปจุดเด่นแล้วก็จุดที่เป็นปัญหาของเดวิดเบ็คแฮมปี ICON +5 กันครับจุดเด่นจุดแรกเลยเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของการยิงครับที่โอ้โหยิงได้ทุกรูปแบบเลยถ้าเกิดซื้อแบ็คแฮมไปเนี่ยบอกเลยว่าเอาไปยิงไกลเนี่ยก็คุ้มแล้วครับและจุดเด่นอย่างที่2เนี่ยนั่นก็คือเรื่องของการส่งบอลการเปิดบอลครับที่ติด GPS ก็คือเป็นจุดเด่นของแบ็คแฮมอยู่แล้วก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะแล้วก็จุดที่เซอร์ไพรส์ก็คงจะเป็นเรื่องของเกมรับครับที่ค่าพลังเนี่ยมันน้อยที่สุดแต่ว่าในเกมเนี่ยมันใช้งานได้จริงแล้วก็ทำได้ดีกว่าที่คาดหวังไว้เยอะเลยแล้วก็ในส่วนของจุดที่เป็นปัญหาละกันก็คงจะเป็นเรื่องของความเร็วปลายครับที่ค่อนข้าง drop ทำให้หลายๆครั้งในจังหวะสุดท้ายเนี่ยจะโดนฝั่งตรงข้ามเนี่ยวิ่งมาบล็อกทันแล้วก็จะเป็นเรื่องของความคล่องตัวแหละที่ไม่ได้พลิ้วไหวขนาดนั้นแต่จริงๆก็มันไม่ได้เป็นจุดเด่นของเดวิดเบ็คแฮมอยู่แล้วเนาะก็เลยถือว่าเป็นเรื่องที่พอจะเข้าใจได้ครับโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับเดวิดเบ็คแฮมปี ICON +5 ข้อมูลทุกอย่างในคลิปนี้เนี่ยเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างไรหรือว่าใครที่เคยได้เล่นเดวิดเบ็คแฮมปีนี้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยครับผมจะรออ่านแล้วก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยส่วนใครที่อยากให้ทำคอนเทนต์ไหนหรือว่ารีวิวนักเตะตัวไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับที่จะแจ้งก็คือในเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะมีการ live stream นะก็ขอฝากท่านผู้ชมติดตามในโพสต์ YouTube ด้วยนะครับถ้าเกิดวันไหนจะมา stream เนี่ยผมก็จะโพสต์ล่วงหน้าก่อนประมาณวัน2วันนะโอเคครับเรื่องที่จะแจ้งก็ประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วครับผมต้องลาไปก่อนละสวัสดีครับ